นะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี นะครับ
ตอนนี้ก็
นายออกมาแล้ว
ทนายออกมาแล้วนะครับ หลังบ้านทนายแล้วก็ท่านทนายนะครับ ทีมงานทนายเนาะทีมงานทนายธรรมรังสีนะครับ
รถตู้ เมื่อเช้านี่ทนายมา
ล่าสุดตอนนี้นะครับ
ป้านะครับป้าเดินแล้วป้าเดินแล้ว ป้าแตนเดินแล้วครับป้าแตนเดินแล้ว ป้าแตนเดินขึ้นไปไหนเนาะป้าแตนไปแล้วนะครับป้าแตนไปแล้ว
เหมือนมีรถตู้กำลังถอยออกถอยมานะครับ
ไง
รถนู่นนะฮะ
เจ็ดสาม
อ่า
น้องนิดหน่อยถึงขั้นเนี่ยบอก รถพี่เนก
แล้วก็รถพี่หนึ่งพี่เมย์นะ เอฟ ซี ก็ เนี่ยครับ สีดำนะครับ
เดี๋ยวเราเตรียมเอา ให้เด็กน้อย
ตอนนี้บ่าวนุก็เตรียม
เป็นโดมิโนนะ
โดมิโน
โดมิโนนัทนะฮะเฮ้ย นะฮะมีมีพิเศษให้แอดมินไหม
แอดมินไหน
นะแอดมินบริษัทไม่มีนะ
โอ้จะไปพิเศษอะไรเนี่ยเด็กก็กินหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
มีมีเหลือ
เพื่อเพื่อเพื่อจะไปถึงแอดมินก็พอดีละลายหมดอ่ะ
เออ
มีเหลือให้ยูทูบเบอร์ไหม
เออ
ก็
แบบช่องช่องพอลลี่อะไรแบบนี้ไหม
เอ อ
น่าจะหมดงบประมาณแล้ว
โอ้
มาช้าเกินครับ
<laughs> มาช้าเกิน
น่าจะแค่เสี้ยววินาทีมั้งเขาแจกกันกินหมดแล้วพี่ก็
เอ อ
อุ้ยเสียใจ
มาจอดรถตรงนี้แหละ
ครับผม
มากเลยนี่พลาดได้ไงเนี่ย
พลาดพลาด
พลาดแล้วใช่ไหม
พลาดพลาดอืมพลาด
แล้วพี่พอลลี่นะฮะพลาดพลาด นะ
นี่ก็เตรียมของไว้ให้น้องๆนะคะ
ดังสกิน
ขนมปุง
<laughs>
ขนมปุง
มาแล้วนะคะ
ฮะ
มาแล้ว มาแล้วครับ
มาลุ้นกันนะ ว่าจะต้อนรับ
ไม่อยากจะเชื่
โดนัทหรือเปล่านะอ่ะ
อ
อ่ะมาแล้ว ตอนนี้ก็ลุงออกมาแล้วนะครับพี่ซี
ก็เตรียมเอาโทรศัพท์ให้ลุงนะครับ
อืม ตอนนี้บ่าวนุก็จะกระโดดขวางทาง บ่าวนุก็จะกระโดดขวางทางนะครับ
ถามตานี่
บ่จอดไว้ละเจ้าโทรศัพท์เจ้าอยู่นี่
บ่จอดบ่ได้กินไม่จอดไม่ได้กินโดนัทนะฮะสวัสดีครับ
เอามาโทรศัพท์
โดนัทเลย
อันนี้เอาให้เด็กน้อยอันนี้นะ
<laughs> คุณลุงสวัสดีครับ
ว่าได้หน่อยขั้นดำ
ครับ
โอ้โห
ดูดู
สามชาติ
อ่าสวัสดีครับ
อันนั้นยิ้มเลย
เอ อ ป้ามีรอยยิ้มเว้ย
สามชาติ
โอ้โห
โอเคโอเค
โอเค
รอยยิ้มจากป้าแตน
เสือ
ขอสามชาติครับขอสามชาติหน่อยครับ
เอ้ย
เขาไม่สามชาติแล้วนะ
ฮะ
เขาได้แค่ขอคนขับเขาไม่ให้บีบ
สามชาติหน่อยเร็วสามชาติหน่อย
ขอได้แต่บีบไม่ได้นะคะ
ขอได้แต่บีบไม่ได้นะครับ
นี่ครับ ก็เดินทางไปกินข้าวกันแล้วตีครับ
พี่นาทีเห็น
ขอสามชาติสามชาติเร็ว
เห็นรอยยิ้มป้าเมื่อกี้นะครับทุกคนจะต้องประทับใจ
เออเรายิ้มป้านะครับ
โอ้โห โอ้โห
ไปด้วย
โอ้โห
อ้าวใครนั่งยังเต็มแล้วเต็มแล้วหัวหน้าเต็ม
โอ้โห
เต็มแล้วบ่
เต็มแล้วเหรอ
หัวหน้านั่งเต็ม
เปิดตรงนี้เจอหัวหน้านะ
โอ้โห
หัวหน้าใหญ่ด้วย
บอสใหญ่
โอ้ยขอสามฉากกันแห้งแล้วบานนี้ยูทูบเบอร์เขา
<laughs>
มา
เออ อู้หู
ตอนนี้กฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะว่าใครทำสัญลักษณ์สามชาติมีโทษนะครับผม จริงถ้าใครขอสามชาติมัน เขาเขียนกฎหมายออกมาใหม่แล้ว
ค่ะ
ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งบ่ออกกฎหมายมาแล้ว
พี่ตั้มพี่ตั้มหายเลย
มีกฎหมายออกมาแล้ว
ไปใส่แล้ว
คนที่ขอน่ะโดนเยอะกว่าคนที่หมดให้
<laughs>
จริง
ข้าวคุณแม่ทานข้าวยัง
จริงมัน ดูข่าวดูข่าว ดูข่าวกันหน่อย
ว่าเด็ก
ดูข่าวทุกคนอยู่เนี่ย ใช่เขากลัวเกิดอุบัติเหตุ
เยอะ
เด็กมันวิ่งออกไปข้างถนน
อืม เด็กวิ่งออกไปกลางถนน
ครับผม
ข้างถนนแล้ว
ก็ก็มีมีออกมาแล้วมีกฎหมายออกมาแล้ว กฎหมายควบคุมออกมาแล้วการขอสามชาติ
อืม ครับผมนะฮะอ่ะ
เน้น
ครับ เอฟ ซี ครับล่าสุดตอนนี้นะฮะเนาะ คุณลุงคุณป้าออกมาทานข้าว พร้อมกับรอยยิ้ม นะฮะ เห็นป้าแตนยิ้มแล้วมีความสุขนะ เอฟ ซี นะฮะคุณลุงก็ นะ ขับรถด้วยความสบายใจนะฮะพาท่านทนายไปกินข้าวพร้อมด้วยทีมงานแล้วก็พี่เหน่งพี่เมย์ด้วย
ผมวันไหน
แต่ของผมมาตัดได้ทุกวันเนี่ย
เขาไม่ให้ตัดแต่วันพุธ
อืม
นั่นแหละวันพุธ
วันพุธ
แล้วเจ้าตัดวันไหน
วันอังคาร
เออ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดขี่จักรยานในการรับชม
อุ้ยรถมารถ
ครับ
นะทุกคน
แต่บ้านผมตัดวันไหนก็ได้
อยู่บ้านผมเขาก็ติดป้ายเลย เขาไม่ติดธรรมดา ปิดร้านเลย เขาเขาจะปิดร้านวันพุธจริง
อืม
ๆ โอ้
ครับ
อาจจะเป็นเหมือนลุงจิมว่าว่าวันพุธ แต่ว่าต้องถามต่อว่าทำไม
เนี่ยต้องไปถามผู้รู้ไปถามผู้รู้อ่ะ
อ่ะ ไหนคนไหนรู้
ทุกท่านรู้แน่นอน
อ๋อ ผมก็อยากรู้
ถึง
ถึงไม่ตัดผมวันพุธ
ทำไมเขาถึงไม่ตัดผมวันพุธร้านตัดผม
เนี่ยผมสังเกตลุงลุงจะมีวันหนึ่งที่ลุงจะตัดผมคือวันอังคารใช่ไหม
มู่บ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 ่ทราบแน่ชัดสาเหตุที่เพิ่นบ่ตัดผมวันพุธเนาะ
อืม
อืม
ปกติคนเราก็ไม่ได้ตัดผมวันพุธก็คือเพิ่นไม่เปิดร้าน
เออ
อืมเขาปิดเลยไง
เออเขาปิดร้าน
เพราะอะไร
เพราะเขาปิดร้านไง มันไม่มีช่าง
โอเค
ก็เลยประมาณนั้น
อืมอันนี้เป็นเหตุผลของลุงพันธุ์ไปดูกันต่อ
เออ
ไปดูพ่อฟื้นพ่อฟื้น
ถาม ถามพ่อฟื้นหน่อย
ทำไมเขาไม่ตัดผมวันพุธกัน
ทำไม
ทำไมถึงไม่ตัดผมวันพุธ
เป็นของโบราณ
พ่อออกมาก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยเราเฮ้ยน่าสนน่าสน
มา
ครับ
แล้วตัดผมวันไหนดีที่สุด
วันศุกร์กับวันพฤหัส
อ๋อ อ่าอำนาจวาสนานะฮะนี่นี่ ลุงจะตัดเฉพาะวันอังคารลุงพล
อ่าเพราะพอฟื้นนี่
ใช่ไหมเพราะว่าผมผมสังเกตลุงพลหลายครั้งแล้วลุงพลจะตัดเฉพาะวันอังคารอย่างเดียว
อืม
ผมก็ตัดวันไหน น่าจะวันอังคารเหมือนกัน
พ่อฟื้นขออีกรอบหนึ่ง วัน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 เอาใหม่พ่อพุธไม่ให้ตัด
พฤหัสไม่ให้โกน อ่า
ครับ
โอนไม่ได้
มันเป็น
โบราณเนาะเป็นความเชื่อโบราณนะ
มันเป็นข้อห้ามโบราณ
แล้วแต่คนจะถือเคล็ดเนาะ
ครับ
แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ถือนะฮะ
วันวันที่ดีที่สุด วัน ศุกร์อังคาร โอ้ อังคารคืออำนาจ เอฟ ซี อู้อยากมียศไหม
ไม่ไม่อยากติดยศ
อู้อยากยศ
โอเคขอบคุณพ่อฟื้นครับนะฮะ
<laughs> ยศถา ขอบคุณพ่อฟื้นครับ เราได้คำตอบแล้วนะฮะ
เรื่องความเชื่อโบราณ
พุธไม่ให้ตัดพฤหัสไม่ให้โกน
ไม่ให้ตัดพฤหัสไม่ให้โกน
ครับผม
แต่วันศุกร์นี่ต้องตัด
ไลแมน
ใครอยากมีอำนาจวาสนาต้องตัดผมวันอังคารนะพ่อพ่อฟื้นบอกมาแล้วนะฮะ โอ้โห นะก็เป็นเครือส่วนบุคคลนะ เอฟ ซี นะครับนะ นะ พุธพุธไม่ให้ตัดพฤหัสไม่ให้โกนนะฮะวันใครอยากตัดผมตัดวันอังคารนะมีอำนาจวาสนาเนาะแล้วก็ วันศุกร์นะครับนะมีความสุขนะครับนะเป็นความเชื่อของโบราณนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ